หยกจะมาวิเคราะห์อย่างเป็นธรรมแล้วกันนะคะหยกจะบอกว่าโอกาสเนี่ยเกิดขึ้นจากพฤติกรรมของคนเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงไป คนเนี่ยหันมาซื้อของออนไลน์กันมากขึ้นนะคะ ถ้าเรามองดูอย่างแอปพลิเคชัน Lazada Shopee นะที่พวกเราเนี่ยคุ้นเคยกันดีนะคะ มันเป็นโอกาสของใครนะคะ Lazada Shopee เข้ามาเนี่ยมันเป็นโอกาสของพวกเราทุกคนนะผู้บริโภคนะคะสามารถมีให้เลือกซื้อของเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น มีสิ่งที่ให้เราเลือกของได้มากขึ้น เพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นระบบแบบ Marketplace นะคะ จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราก็สามารถทำได้ เจ้าของเป็นคนไทยสามารถทำแอปพลิเคชันแบบนี้ได้นะคะ เงินเนี่ยมันไม่รั่วไหลออกนอกประเทศนะคะ แล้วสิ่งที่นอกเหนือจากนั้นนะคะ แอปพลิเคชันอันนี้นะคะสามารถให้ผู้บริโภคเองเนี่ยนะคะสร้างรายได้จากการเป็นผู้บริโภคในแอปพลิเคชันนี้ได้ด้วย หมายความว่าผู้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถสร้างรายได้จากการจับจ่ายใช้สอยในแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะคะ แทนที่ปกติเนี่ยเราเข้าไปซื้อของในห้างสรรพสินค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตหรือในแอปต่างชาติใดๆเนี่ยเราไม่เคยสร้างรายได้จากแอปพลิเคชันนั้นได้เลยนะคะ แต่ว่าแอปนี้นะคะมันมีจุดเด่นที่มันแตกต่างออกไป นอกจากเป็นแอปคนไทยเสียภาษีให้กับประเทศไทย เงินและ Data คนไทยเนี่ยไม่รั่วไหลออกนอกประเทศแล้วนะคะ ยังให้โอกาสคนนะคะทั่วๆไปนะคะสามารถสร้างรายได้จากการช้อปปิ้งในแอปพลิเคชันนี้ได้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่คนนะคะที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของแบรนด์ต่างๆนะคะกระโดดเข้ามานะตบเท้ากันเข้ามาเพื่อเข้ามาเป็น partner กับแอปพลิเคชันนี้นะคะก็คือว่าสินค้าของเขาเนี่ยก็สามารถมาจอยแล้วก็ทำให้ยอดขายเขาเนี่ยเติบโตขึ้นได้ สิ่งที่แอปที่หยกกำลังพูดถึงเนี่ยเราพยายามจะทำนะคะก็คือการดึงค่าการตลาดของเจ้าของแบรนด์นะคะที่ทำการโปรโมททำการเสียค่าโฆษณานะให้กับสื่อต่างๆ อย่างเช่น สื่อทางวิทยุโทรทัศน์นะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะในยุคสมัยนี้นะคนทั้งโลกนะคะก็ให้ความสำคัญมากๆเลยก็คือพวกโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะเป็นสื่อสังคมออนไลน์นั่นเองนะคะณตอนนี้นะคะการจ่ายเงินซื้อสื่อออนไลน์เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะประมาณถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการซื้อสื่อทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงนะที่จะสามารถดึงเงินจากเจ้าของกิจการเจ้าของแบรนด์นะที่ลงเงินโฆษณาในสื่อมีเดียต่างๆ ที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสื่อต่างประเทศนะอย่างเช่น Facebook เงินก็ออกไปนอกอเมริกานะคะ ไลน์ Lazada Shopee YouTube Google นะคะ เราจะสามารถดึงเงินเหล่านั้นน่ะยังไงนะมาให้กับผู้บริโภคด้วยกันเอง เราจะสามารถดึงเงินเหล่านั้นเนี่ยมาให้กับในฐานะที่เราเนี่ยเป็นผู้ประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชันนี้ให้กับเพื่อนๆรอบข้างเราเนี่ยได้รู้จัก และอีกเหตุผลหนึ่งนะคะแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถช่วยให้ผู้ประกอบการเจ้าของสินค้าและบริการเจ้าของแบรนด์ต่างๆเนี่ยสามารถดึงลูกค้าของเขาเอาไว้ให้อยู่กับเราได้ตลอดไป เปรียบเสมือนกับว่าเราจะสามารถดึงลูกค้าของเราให้มาเป็นแบรนด์ loyalty กับเราเป็นไปซึ่งอันนี้นะคะถ้าใครสนใจนะมาสอบถามหยกหลังไมค์ก็ได้นะคะว่า สิ่งที่หยกกำลังพูดเนี่ยมันทำยังไงหรอ ดังนั้นนะคะ โอกาสของ E-commerce ในยุคนี้นะคะ เป็นโอกาสของใครนะคะหยกบอกว่าเป็นโอกาสของทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาพนักงานประจำนะคะ และยังเป็นโอกาสให้กับเจ้าของสินค้าและบริการเจ้าของแบรนด์ต่างๆนะ สามารถนำธุรกิจเนี่ยเอาเข้ามาร่วมเป็น partner กับแอปพลิเคชันนี้ได้นะคะ